ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้เป็นวันที่
18 ครับ
18
18นะคะ วันที่ 18 มื้อวันที่ 19 คือมื้ออื่นแม่ครูก็สิไปนำผ้าป่านะคะเพิ่นก็วางศิลาฤกษ์สร้างหอปฏิบัติธรรมเนาะค่ะค่ะเพิ่นสิวางมื้ออื่นค่ะเพิ่นรอปู่ตาไปเปิดให้ว่าซั่นว่าแม่ครูก็นำทีมงานไปนะคะพร้อมกับ FC แล้วก็สาธิตทองจันทร์วงดนตรีน้อยบ่วงดนตรีใหญ่เด้วงดนตรีบ่แม่นวงดนตรีสดนะคะ
ค่ะ เอาพอให้เพิ่นได้ม่วนเนาะค่ะแม่ครู
เออพอได้ม่วนนะคะพอได้ถือว่าเราได้ไปโดนๆไปเทื่อหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แม่ครูก็บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะค่ะไปมื้ออื่นนะคะมื้ออื่นก็พบพ้อกันอยู่หนองสองห้องตำบลดอนดังเด้อค่ะเด้อวัดมารวิชัยนะคะ เขียนม่านนะมอม้ามอมอมาสระอารอเรือ
มา
มารวิชัย มารวิชัย
มั่นละวิชัยประมาณนั้น
เออ เอออ่านจั่งซี้ก็ได้
<laughs> ครับ
ตำบลดอนดังอำเภอหนองสองห้องนะคะบ้านอิหยังก่อโคกสว่างรึโนนสว่าง
โน่นสว่าง
บ้านโนนสว่างครับ
โนนสว่าง
บ้านโนนสว่างเด้อเพิ่นถามว่าบ้านหยังแม่ครูว่าซั่นบ้านโนนสว่างนะคะโนนสว่างเด้อค่ะเด้อค่ะ ผู้ใดเพิ่นรู้ก็จั่งโทรหาเพิ่นได้นะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็หลายผู้หลายคนเพิ่นร่วมบุญมานะคะแม่ครูก็รับแขกเขาแต่แล้ว
ครับ
ค่ะหลายผู้หลายคนเพิ่นก็มาร่วมบุญนำ
ค่ะ ผู้ใดไปบ่ถือเดี๋ยวส่งปักหมุดให้
เออ ส่งหาโทรหาทางเอกทางรางวัลก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีผู้ร่วมบุญมาคุณเอมมี่นะคะเพิ่นถวายแหวนปู่วงหนึ่งค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อค่ะ
โอ้สาธุสาธุครับ
ค่ะ
พร้อมกับคุณพัชรวดีนะคะ ถวายปู่แล้วก็ให้ทิปแม่ครูนาคน้อยพวงมาลัยนะคะ ค่ะคุณมาลัยอาลีเอื้อนะคะเพิ่นถวายถึงรวมโรงทานนำให้นาคน้อยให้ หญิงนำเนาะค่ะผู้ละเล็กละน้อยค่ะซึ่งเพิ่นฝากมาให้ยิ้มมีแตงโมมีนาคน้อยเนาะค่ะ แม่ครูก็สิเอารายชื่อขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
อาจจะบ่ได้อ่านหมดซุคนเนาะค่ะ อันนี้จากประเทศมาเลเซียนะคะ คุณปราณีนะคะ ถวายแหวน1 บาทนะคะ ค่ะเพิ่นก็โอนมาเรียบร้อยนะคะ สาธุสาธุค่ะ เดี๋ยวแม่ครูก็สิไปเบิ่งให้ปู่มื้อนี้ล่ะ <laughs> ค่ะ
ครับผม
อันนี้ค่ะ อันไหนมัน
คุณจินดาภา
นางสาวจีดาภาวิชาราชหรือกับนายรุ่น
รักรุ่นค่ะ
นายลักรุ่นท่าเนาะค่ะ
ถวาย
ถวายโอ้กำไลแขนปู่2 บาทนี่ค่ะ
ค่ะ ใส่เรียบร้อย
<laughs> ปู่เอามาใส่แล้วบ้านเอาไว้เบิ่ง
ตีบก็แจกแล้วค่ะตีบแจกแล้วนะ
ค่ะ อันที่เพิ่นแจกให้แล้วเด้อค่ะเด้อสาธุ
ครับพร้อมกับศาสตร์สุดท้ายนะครับ
ค่ะคุณชาติสุดท้ายนะคะ คุณชาติสุดท้ายปู่ให้90ขั้นบ่เก้าเก้าได้ตำแหน่งที่90บ่
ครับขอเจอกัน ครับตำแหน่งนี้ก็
โอ้เป็นจังบุญเนาะค่ะเนาะคุณชาติสุดท้ายเพิ่นก็
เจ็ด
ติดตามปู่ตลอดเนาะค่ะเพิ่นก็
ครับผม
ก็เบิ่งไปนำกันนั่นล่ะค่ะเบิ่งไปนำกันเฮาก็แล้วแต่บุญสะสมสร้างเนาะค่ะ
ครับผม
การสิเบิกบุญได้ การสิได้โชคได้ลาภก็อยู่ที่บุญของเฮาเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ และก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ครูพาเฮ็ดนี่ค่ะ มันเกิดขึ้นอภินิหารมีจริงเนาะค่ะ ที่ได้เฮ็ดได้สร้างคือคำอธิษฐานของแม่ครูเนาะค่ะ แม่ครูสิเฮ็ดสิสร้างไปตลอดชีวิต เพราะว่าขอให้แม่ครูมีโชคมีลาภแม่ครูอธิษฐานจั่งซี้รับปากกับปู่จั่งซี้เนาะค่ะ
ครับ
ตอนปู่ที่มาอยู่แต่ว่าคนเฮามันก็พิสูจน์บ่ได้ดอกค่ะ ของหมู่นี้ของบ่มีตัวตนพิสูจน์ไม่ได้ แต่ว่าเชื่อด้วยจิต เชื่อด้วยใจ เชื่อด้วยว่าเฮาเนี่ยได้อีหลีบ่เฮารู้จากตัวเฮาเองเนาะค่ะบ่ได้ให้ผู้ใดเว้าให้ฟังค่ะ FC คือกัน สัมผัสด้วยตัวเองคือยิ้มคือกัน
ครับ
สัมผัสด้วยตัวเองว่ามันแม่นบ่มันถูกต้องบ่มันได้อีหลีเนาะค่ะ
ได้ดีครับ
เพิ่นให้อีหลีนะคะแม่ครูก็ได้สร้างอีหลีเนาะค่ะ เพราะว่าอันหมู่นี้มันบ่น่าเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าถึงว่าเพิ่นบ่มีตัวตนแต่เพิ่นก็ยังช่วยลูกหลานมีลมหายใจ ต่อสู้สำหรับผู้บ่มีเงินมีคำบ่ได้ปลดเปลื้องหนี้สินได้มาฟังปู่แล้วก็มีกำลังแรงใจนะคะแม่ครูให้กำลังแรงใจนะคะ ให้เป็นแนวทาง แต่ว่าเฮาก็บ่ได้มอมเมาการพนันนะคะ
ครับผม
คืออันนี้ฟังแล้วก็พิจารณาด้วยจิตด้วยใจนะคะ อันนี้คือแม่ครูสร้างอยู่แล้วค่ะกำลังสร้างมหาเจดีย์19 ยอดพร้อมกับ
พญานาค
พญานาค
พญานาคเก้าเศียรนะคะสร้างอยู่วัดสาสนุบลวราราม
ครับผม
พญานาคนะคะส่วนเจดีย์นะคะสร้างอยู่วัดป่าบ้านมืดฉายาปู่เททองนะคะ
ครับ
ว่าหันก็เฉลิมฉลองเรียบร้อย เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภให้โชคให้หมานลูกหลานเนาะค่ะ
ครับ
บัดนี้เฮาก็นี่ล่ะผลบุญเกิดขึ้นเห็นจริงนะคะให้ว่าทานไปได้มายิ่งให้ยิ่งได้ ปู่ให้เฮามีจิตเมตตานะคะ
ครับผม
ให้เฮารู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่นค่ะบ่ให้เห็นแก่ตัวแล้วเพิ่นสอนให้เฮาบ่ให้อิจฉาตาร้อนกันนะคะเฮาได้ก็ญ้อนว่าเฮาเคยกินเคยทานสะสมสร้างบุญมาแม่ครูก็เป็นสะพานบุญนี่ล่ะค่ะก็ได้ไปเฮ็ดวัดนั้นวัดนี้เนาะค่ะได้ไป ต่อลมหายใจหลายสิ่งหลายอย่างทางวัดวาอารามพร้อมนะคะ ให้ว่าทางวัดวาอารามก็คือมื้ออื่นวัดมารวิชัยจั่งซี้
ครับผม
แม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไป FC เพิ่นก็สิร่วมนำจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับ
ต้องเฮ็ดหยังก็ต้องมีผู้นำเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็แม่ครูก็สิไปวางศิลาฤกษ์เป็นพิธีแล้วก็มีวงดนตรีแจกปลาทูแจกไข่แจกหยังแด่ยิ้ม
ปลาทูไข่
ปลาทูไข่
น้ำปลา
วันขนมบ่
ขนม
ขนมจ้าขนมหลายอย่างอยู่ค่ะ
แจกน้ำปลาครับ
เออมีขนมมีน้ำปลาพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับก็มีแตงโมคือเก่าครับหนึ่งคันรถคือเก่าล่ะ
เออแตงโมมีอยู่ติโอ้
มีอยู่ครับ
จงไว้ให้กินไว้ใหญ่เด้อเด้อ
<laughs> ครับครับกระเป๋าแตงโมอีกคือเก่าล่ะครับ
เออกระเป๋าแตงโมก็มีแจกโอ้
เออครับ
ค่ะมีโปรยทานนะคะ FC เพิ่นถวายโปรยทานเพิ่นก็ได้บุญคือกัน
ไข่สองชุดเลยครับของแม่นิพาพร
อ๋อ บ่
ครับร้อยแผง
อืม
กับของไอ้ผู้ใดอีกร้อยแผงครับของไอ้
มี FC
ครับ
เพิ่นร่วมมาบ่
ร่วมมาอยู่สอง
ครับทั้งมันน้องไอ้กับไรครับแต่ว่าเถอะแม่ครู่มาจัดว่าลงใส่แน่
ไข่
เอออย่า
นะครับครับผมครับ
แล้วแต่สิอัน
ไข่
ลงท่าน
นั้นนะ
เอาพ่อทันบ่ไข่
ไม่ทันร้อยแผง
เออบ่ทันเฮาเอาไปให้แจกวันที่ 25นำ
เออเขา
ครับ
วันที่25เนาะค่ะวันที่25อยู่หอปู่ชีปะขาว
ครับผมครับ
เพราะว่ามันก็สิมี งานอีกเป็นบุญบ้านดอนภูก็ว่าได้
อยู่หอ อยู่หอ
บุญบ้านดอนภูบุญเบิกบ้าน
ครับ
ยามคืนแม่ครูเอาวงดนตรีของแม่ครูไปลงมีเฉลิมพลสาธิตเดือนเพ็ญ
ครับ
เนาะค่ะแล้วก็แม่ครูเป็นเจ้าภาพเอง
แต่ว่าจะต้องทำ
แล้วก็สิถวายต้นผ้าป่า
โอ้ครับผม
บัดนี้ FC ก็สิมาร่วมนำยามเว้นแม่ครูก็สิมีวงดนตรี
ครับ
เออ
มีโรงทาน
เออ
ผู้ใดสิเฮ็ดโรงทานวันที่ 25เชิญได้ที่หอปู่
ลงทาน ลงทานอั่น
ครับ
ชีปะขาว
ลงทานมีอั่นอยู่ค่ะก๋วยเตี๋ยวมันรับแล้ว
วันที่25บ่
ค่ะ
ครับเพราะว่าอยู่หอก็มีวงดนตรีกันนี่ยังเว้น
เออ 25มีโรงทานก๋วยเตี๋ยว แม่นวงดนตรียามเว้น
ครับ แต่ว่าต้นประปาสิไปวัดอุณหภูมิ
แม่นสิไปวัดปานดอนภูค่ะ
เพิ่นสิไปสร้างประตูโค้งบ่ครับเนี่ย
ค่ะเพิ่นสิไปสร้างประตูโขงเพิ่นว่า
ครับผม
งบเพิ่นขาดอยู่ 150,000ค่ะแม่ครูก็เลยสิเฮ็ดไป
โอ้ครับ ครับ
เนาะค่ะเพราะว่าแจกแบ่งไปหลายวัดนี่ล่ะค่ะคือบุญเฮาทั่วถึงบุญเฮาทั่วถึงนะคะสิเป็นหนองสองห้องวัดบ้านดอนภูวัดป่าบ้านเมือดวัดศาสนุบลวรารามพร้อมกับ
ครับ ครับ
รอบนี้เฮ็ดของเอง
วั ดอีหยังก็แก้วสว่างนะคะ
ฮะ
ครับ
อำเภอเพ็ญบ่ทันไปแจ้งไปอยู่แต่เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นสิเห็นอยู่
ครับผม
วันที่29เด้อค่ะ
อ๋อวัดไอ้อำเภอกุดจับ
วัดแก้วสว่าง ค่ะ
ครับ
กุดจับนี่เนาะ
ครับกุดจับครับ
ค่ะเพราะว่ามันอยู่ไกลแม่ครูก็เลยบ่ทันได้เว้าถึง
ครับผม
แต่ว่าสิได้ไปเพราะว่าปู่วางงานไว้ให้
ครับ
สำหรับศาสนุบลวรารามเดี๋ยวหามื้อก่อนเพราะว่าแม่ครู
ครับ
เบียด
บ่ได้หายใจเด้
เบียดเสียดกันมาเลย
<laughs> ค่ะแล้วก็วันที่31วัดป่าบ้านมืดอีกเนาะค่ะนี่ล่ะมัน
ครับผม
<laughs> เบียดเสียดกันมาเลย
หลายอย่าง วัดป่าบ้านมืดอาจจะหันเฮาจัดก็คือจัดยามมื้อเว้นเอาวงดนตรี
ครับ
แล้วก็สิมีกลองยาวอีกคือเก่า
ครับผม
จัดเป็นยามเว้นเลยแล้วก็มีโรงทานเนาะกินหมดมื้อหมดเว้นเอาวันที่31มันจังหันจัดยามคืนมันยาก
ครับ มันยาก
เนาะค่ะ
ครับผม
มันยาก
FC เพิ่นก็สิได้มาเนาะค่ะ
ครับ
อาจจะวันที่31อาจจะมีวงดนตรีอีกเนาะค่ะ
ครับ
วัดป่าบ้านมืดเด้อค่ะเด้อค่ะขอสู่ขอลาภขอสู่ขอบาทปู่คือเก่านั่นล่ะเฮาจัดยามเว้นเอาบัดเนาะ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าย้านแต่ฝนแต่ว่าฝนตกก็บ่เป็นหยังดอกมีแนวกั้งอยู่ <laughs> ค่ะนี่ล่ะมีแต่บุญกับบุญที่แม่ครูพาเฮ็ดมีแต่บุญกับบุญค่ะแล้วเฮาเบิกบุญได้แล้วก็เอาตามคำเว้าคำจาปู่เพิ่นให้เป็นปัญหาเฮาก็ฟังเอาเนาะค่ะเพราะว่าเฮาอัดคลิปให้ทุกอยู่เนาะค่ะ
ครับ ครับ
บางเทื่อบางทีแม่ครูบ่มีเวลาได้มารับโทรศัพท์ห่าลางเทื่อแม่ครูก็ยากจั่งซี้เนาะค่ะต้องเข้าใจบ่แม่นว่าเพิ่นคือบ่รับโทรศัพท์คันมี LINE ก็เขียนไว้เลยค่ะว่าสิจัดหยังแบบใดแบบใดส่งมาทาง
ครับ
LINE เดี๋ยวแม่ครูอ่านเนาะค่ะเนาะอ่านทุกมื้อแต่ว่าอ่านบ่ทันของยิ้มคือกัน
คันรับโทรศัพท์บ่ได้เฮ็ดหยังอีหลีครับ
ยิ้มนี่คันรับโทรศัพท์เพิ่นสิบ่ได้เขียนรายชื่อนะคะ
บ่ได้เขียนรายชื่อเลยครับ
คันผู้ใดมี LINE ยิ้มน่ะค่ะส่งเข้าของยิ้ม
ครับ
LINE ไว้เนาะ
<laughs> ครับ
ว่าเขียนว่าจั่งใดจั่งใดยิ้มสิเขียนรายงานปู่เองเนาะค่ะสำหรับผู้เพิ่นบ่รู้จักช่องทางว่าสิทำบุญแบบใดจั่งซี้
ครับ ครับผม
จั่งโทรเนาะค่ะ
ครับผม
มันจั่งได้ของวันของเอกก็ได้ของยิ้มของแตงโมของน้องนัชชาเด้อค่ะนัชชาพาโชคพร้อมกับน้องไอซ์พารวยนะคะกับนาคน้อยพ่อเขียนบักแอช่วยกันเนาะค่ะเพราะว่าซ้ำเป็นลูกเป็นหลานปู่หมดซุคนเนาะค่ะคนไกลคนไกลบ่มีโอกาสได้สร้างบุญคนเฮาบ่มีโอกาสได้ทำบุญเพิ่นอยู่ต่างประเทศแม่นบ่ซั่วส่ำใดส่ำหนึ่งซั่วสิได้เฮ็ดเดะซั่วสิได้กลับเมืองไทยห่าลางเทื่อก็
ครับผม
ก็โดนว่าต่อไปหลายปีค่ะ บัดนี้เพิ่นได้เห็นช่องทางว่าเพิ่นเฮ็ดจริงทำจริง แต่ว่าบ่แม่นการเรี่ยไร แม่ครูปู่เลาสอนว่าบ่ให้เรี่ยไร การทำบุญให้เกิดจากใจ ให้ว่าผู้ใดอยากเฮ็ดจั่งให้เขาเสนอมา อันนี้มันจั่งได้บุญเต็มที่ บ่แม่นว่าเฮาสิไปเรียกร้องเอานั่นมา อันนี้มาเด้อ อันนั้นบ่เคยว่าเนาะ
ครับ คือบุญสมัครใจครับ
ให้สมัครใจทีมงานเฮาคือกัน ครับ บ่ให้ไปเรี่ยไรไผ
ครับ
บ่ให้ไปว่าอันนั้นอันนี้ บ่ให้มีเปอร์สอบเปอร์เซ็นต์ บ่ให้เว้า
ครับผม
เพราะว่าอันนี้ปู่ให้ ลาวให้เฮ็ดจากบุญอีหลีค่ะ
ครับ
เป็นบุญอีหลี คันเฮาเฮ็ดบุญอีหลี เฮาก็ได้อีหลี ได้เทิงบุญ ได้เทิงปัจจุปัจจัยมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างจั่งซี้ล่ะค่ะ คันเฮาบ่ได้จากจุดนี้ เฮาสิเอาไสมาสร้าง แม่นบ่คะ
ครับผม
อันนี้ก็ให้เข้าใจเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ จั่งใดก็ฮักกันแพงกันคือเก่า แม่ครูให้กำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ
ครับ
มาฟังเสียงปู่บัด